สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง พาไปดูที่ลับกัน เย่เย่เย่ไปดูกันเลย
ต อนนี้ผมโดนตำรวจแล้ว
<coughs> อะไรคุณตำรวจ อย่ายุ่งกับเพื่อนฉันนะ เดี๋ยวเราก็จะอ่าขับรถไป เฟสมาเร็ว เฟส เฟส
เร็วจีเนี่ย
อ่ะ จีเนียนขับรถไปไป อืม จีเนียน
รีบเลย ตำรวจนี่ชอบชนอย่างเดียวจัง
โอ้โห ใช่ โอ้โห คุณจีเนียน เดี๋ยว คุณกล้าพูดได้ดีมาก ไปเลยค่ะ ไปเลย ฉันไม่ล็อกรถคุณหรอก นี่ฉันขอบคุณคุณจีเนียนที่บอกให้ฉันว่าฉันอัดคลิปอยู่อะ ไปไปไป ไม่ต้องไปดูข้อความ ไม่ต้องกดเข้าไปดูข้อความแล้ว เผื่อเขาพูดแบบอะไรไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วพูดคำหยาบอย่างเงี้ยไม่ดีเลย โอ๊ย จีเนียนขับรถยังไงเนี่ย โธ่เน่ โอ้โห ขับรถเข้าไปในนั้นเลยไหมล่ะ เอ้ยประชด
โอ้โหอันนี้มันช็อตขัดขาคุณแม่นาทีเนี่ย
อ่ะจีเนียนก็คือไม่ค่อยเล่นนะ อ่ะ หลุดบ่อยใช่ไหม หลุดบ่อยนักใช่ไหม มานี่เลย นี่ก็คือแบบว่า เหมือนจะเป็นแบบอะไรร้างๆโรงเรียนร้างหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันมีกระดานด้วยนี่ไง หรือว่าเป็นห้องวิทยาศาสตร์ร้างหรือเปล่า
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ <laughs> ไป ไปที่ลับที่ต่อไปกันเลย ไปไปไป อ้าวทำไมมันค้างเปิดอย่างนี้อ่ะ อ้าวเฮ้ย เปิดออกไม่ได้ ฉันขับเองนะคราวนี้ เน่ <laughs> แล้วก็ดียังไงมาแย่งรถฉัน <laughs> ไม่ทราบ คุณจีเนี่ยก็คือเขาไม่ขยับไปไหนทั้งนั้นเนี่ย เขานิ่งเลย
ตอนที่รับอยู่ที่เออ อยู่ที่
เออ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  <laughs> เดี๋ยวเธอบอกผิดทาง
สถานที่เออซ่อมนะครับท่านจบ
อ่าฮะ ซ่อมรถ อ่ะ ไปซ่อมรถก่อนก็ได้ ตอนแรกว่าจะไปโรงพยาบาลก่อน
แบบ นี้หัวจีเนี่ยทะลุมาก
ตอนแรกว่าจะไปโรงพยาบาลก่อน เอ้ย นั่นแหละ อ่ะ แล้วเธอมาพูดที่ซ่อมรถ ฉันก็ไปก่อนก็ได้ ไป เดี๋ยวจะจะพาทุกคนไปดู
นี่ครับนี่ขอไปที่ไป
อืม มันก็ไปได้โว้ย
มันจะเป็น
ไปไปไป นี่เลยที่นี่
นะครับ
จะเป็นแบบว่าของโจรเนี่ย ไว้ดูธนาคารก็มีด้วยนะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปกันเลย
เดี๋ยวเราเราจะมาลองอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไปเลย
มานี่ เข้าห้องโจรดิ อ่ะ จีเนียนทำหน้าที่ไปที่ธนาคารซิ ฉันอยากรู้ อ่ะ ฉันอยู่กับเบสที่นี่ ฉันอยากเห็นว่ากล้องวงจรปิดมันจะเป็นยังไง ไป ลุย ไปเร็ว
อะไรลูก
รีบไปที่ธนาคารด่วนค่ะคุณจีเนียน คุณจีเนียนขึ้นบันไดได้ไหมน่ะฮะ ไปช่วยเขาก่อนไหม
ไม่ต้องช่วยอะไรยิบ
อ่ะอ่ะอ่ะไปได้แล้วก็คือไป
ขอรถผมหาหักนะ
ยังจะหักได้ไง จีเนียนเอารถฉันไปหรือเปล่าอะไม่รู้อะหรือว่าเอารถตัวเองไปเราก็ไม่รู้ <laughs> อืม อืมอืมอืม จีเนียนบอกจีเนียนอะไรอะ <laughs> อะไรอะจีเนียนไม่ได้บอกอะไรฉันก็แค่บอกว่าแบบจีเนียนอย่างนี้อย่างเงี้ยนะ <laughs> โอ้ยทำไมมาช้าจังไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าจะมาช้าอ่ะมาช้าอยู่แล้ว <laughs> ดูซิดูซิมาถึงแล้วก็บอกในกล่องข้อความเลย อืมไม่น่าจะมีคำหยาบเนาะอ่าขอร้องอย่าให้มีคำหยาบอย่าให้มีคำหยาบเลย อืมไหนเรามาดูกันดีกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่าเรามาลองทดลองลองทดลองแบบพิเศษใช้เพื่อนใช้เพื่อนนะคะนี่ค่ะ
นี่จากอีจีเนี่ยเออ
อืม หืม
นะคะยัง จีเนี่ยน่ะ
ไม่รู้อ่ะดิ ไม่เห็นมีเลยหรือว่ายังไม่ถึงก็ไม่รู้ อืม อ่ะจีเนียนถึงแล้วไม่เห็นมีเลยหลอกลวงกันชัดๆโอ้โหหลอกลวงผู้บริโภคอ่ะ
อันอันนี้เออมันเป็นข้อวงจรปิดปลอมเปล่าอี
โอ้ปล่อยเหอะไปไปเหอะไปรับจีเนียนก่อนอ้าวไม่ใช่ดิจีเนียนเอารถเราไปเป่าไปดูก่อนนะ
เอาจีเนี่ยมันมาตามอี
อ้าวรอให้จีเนียนมารับเดี๋ยวจีเนียนมารับ เดี๋ยวจีเนียนก็มารับเองแหละ อืม
เอาเร็วเร็ว
สองเราจะไปรอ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 ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไม่ช่วยอะไรนะ เอาลงเท้าลงเท้า
อะไร
ลงลงลง อีฟเมื่อกี้จีเนี่ยเขาขับรถผิดทาง
เอ้าแล้วรถฉันไปจอดอยู่นั่นได้ยังไงล่ะน่ะ
จีเนี่ยขับรถเป็นไหมเนี่ย
โอ้ยแล้วรถฉันไปจอดอยู่ตรงนั้นได้ไงไม่ไม่งั้นมันจะไม่เซอร์ไพรส์ เราจะไม่กดเก็บไอ้เนี่ยเราจะไม่กดกากบาทเอารถออกนะ เราจะปล่อยไว้ตรงนั้นนั่นแหละอ้ายอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่ต้องการเธอ อ่ะอ่ะอ่ะก็คือเวลาเพื่อนไม่ว่างก็เล่นกับคนอื่นไปเถอะอ่ะแต่ก็คือไม่รับ add เขา
จีเนี่ยเขามาทางอะไรไม่รู้
อ้าวจีเนียนหายไปในรถได้ไงอ่ะ อ้าวมันนอนตายอยู่ตรงนี้นี่เอง
จีเนี่ยหยุดจีเนี่ยเรารถครับ
ไปไปนะ ขำไรอ่ะอะเพื่อนตายนี่ไม่ดีเลยนะมาขำคนอื่นเขาอย่างเงี้ยแต่ตีปากแตกเลย คุณเบสซี่คุณขำคุณจีเนียนไม่ได้คุณจีเนียนเขากำลังจะตายเรื่องพาเขาไปหาหมอหมออยู่ไหมคะหมออยู่ไหมคะเดี๋ยว หมออยู่ไหมคะ ไหมคะ หมออยู่ไหมคะหมออยู่ไหมคะ เพื่อนฉันค่ะเพื่อนฉัน หมอหมออยู่ไหมที่นี่มีหมอไหมนี่ไงที่นี่แหละที่รับอ่ะเราพาเพื่อนมาส่งที่โรงพยาบาลกันก่อน ไม่มีหมออยู่ฉันจัดการเองก็ได้อ่ะ
อ้าวเพื่อนไป
อ่ะ อ่ะแล้วนอนอะไรอย่างเงี้ย ไปไปไปดูที่ลับกันเถอะเบสนี่ฉันไม่ได้ขำอะไรดูอ่ะ อ่ะอ่ะตรงนี้นะเราก็จะกระโดดลงไปจึ๊บเนี่ยได้แล้วเย่อ้าว <laughs> มีคนขึ้นไม่ได้แล้วหนึ่งคนนี้เขาขึ้นไม่ได้
ต้องใช้ วิธีการ ใช้บันได
อ่ะเราก็จะมา อ่าหาทางออกไม่ใช่หาทางออกดิอ่ะพามาชมพามาชม ที่นี่ที่นี่อ่ะมีหลายที่มากเลยนะต่อไปที่ผับต่อไปที่ผับขอออกไปก่อนหาทางออกไม่เจออีกนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เอ้ยจีเนียนรักษาหาตัวหายหรือยังเนี่ยไปดูจีเนียนหน่อยสิ เดี๋ยวหยุดหยุดเบสหยุดหยุด
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอกินน้ำแป๊บนึงอ่ะฉันกลัวจีเนียนตายจริงอ่ะฉันทนไม่ไหวกับการเห็นเพื่อนตายแบบนี้ <laughs> กินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่าหิว <laughs> อร่อยจังเลยอร่อยจังเลยก็คือตอนนี้ก็คือแบบใจเต้นมากไม่รู้ล่ะนางจะเป็นยังไงเนี่ยทำเป็นของจริงชีวิตจริงไปได้เธอ เอาไปดูอะไรก็ได้หืม อะไรเนี่ยอ้าวโดนหมอแก้ผ้าไปแล้วเหรอโดนหมอจับแก้ผ้าเหรอ เธออยู่เดี๋ยวนี้ไม่ฉันไม่ถ่ายเลยเธอฉันฉันไม่ถ่ายฉันไม่ถ่าย เธอใส่เสื้อเดี๋ยวนี้นะ
แล้วมาใส่เสื้อเดี๋ยวตามเข้าลงมาดิ
อ๋อใส่แล้วดีมาก ไม่ดีเลยนะฉันบอกเธอกี่รอบแล้วว่าไม่ให้มาเล่นมุกอย่างเงี้ยเฮ้ย
ทำตามอีเจใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือเธอใส่ชุดใหม่มานะคะอ่ะ อะไรนะ
แบล็คพลิก
ใช่ซะที่ไหนล่ะ มันไม่ใช่แล้วนะเธออ่านยังไงเป็นแบ็คพิงค์เนี่ยมันตัวดีมันไม่ใช่ตัวบีเลย บ้าไปแล้วเธอตกภาษาอังกฤษฉันไม่ยอมนะฉันจะไป เช็คชื่อ ขาดเรียนเธอ เธอตกภาษาอังกฤษ นี่ฉันจะจดชื่อไว้เลยเธอจดภาษาอังกฤษพร้อมขโมยรถครู ส่วนเด็กหญิงเฟสคุณภาษาอังกฤษได้สิบเต็มสิบค่ะที่ข้อหาเขียนมั่วหักคะแนนเต็มร้อย อ่าไปดูที่ลับต่อเหอะแหมมัวแต่เล่นกันอยู่ได้ เอารถลากให้เฟสด้วย ไม่ก็ให้เฟสนั่นแหละทำ <laughs> ก็คือเฟส ตามติดฉันมากนี่เฟสเธอรู้เรื่องไหมเนี่ย ไม่ใช่เฟสสิใครนะ เออเออฉันมีเพื่อนสนิทสองคนก็อย่างนี้แหละ <laughs> พูดผิดอ่ะพูดชื่อผิดอ่ะเข้าใจปะ เรียกชื่อผิดอ่ะ ก็คือเธอสองคนก็คือหน้าคล้ายกันเอาไอ้ชนตู้มแหละ น่ะเห็นไหมก็ไปอย่างอ่ะ อืม ไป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  แรกๆจีเนียนหลังๆเริ่มเรียกเฟสแหละไม่เข้าใจอ่ะทำไมอ่ะฉันมีเพื่อนสนิทสองคนแล้วก็เป็นเงี้ยเหรอโอ้โอ ที่นี่ที่ไหนน่ะที่นี่แหละอ่ะ อ้าวเฟส เบสลากเฟสเถอะถ้าจะเอาอย่างเงี้ยเบสลากเฟสเถอะ ฉันขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
โอเคไว้นั่ง
เฟสบอก เอ้ยไม่ใช่เฟสสิอืมจีเนียนเรียกชื่อผิดอ่ะเนาะ
ทีนี้โอเค
ไปกันดีกว่าไปกันดีกว่าตอนนี้กี่นาทีแล้ว อุ้ยสิบเอ็ดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังมีที่ลับอีกตั้งเยอะนะ
ได้แล้วเย้
จริงๆก็คือที่ลับเป็นแบบว่าร้อย <laughs> ที่ลับเป็นร้อยที่เรารู้มา ว่ามันมีที่ลับอ่ะตรงนี้ไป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 
ร้อยไป
อืม ตามดิฉันมา
น้ำหนักตัวโคตร เกิน
ปลายปลายปลาย
โอ๊ย
นี่ฉันจะกดเอานี้เอ้ยฉันกดไม่ได้ อ้าวทำไมเธอกดกันได้โอ้ยไม่ไปกับเบสไปคนเดียว ทำไมฉันกดเอาไม่ได้มันกดยังไงอะเบสฉันเคยกดเอาได้ไม่ใช่หรอทำไมมันไม่ได้นี่ไงได้แล้ว ว้าวฮู อย่าทิ้งเฟสเอ้ยอย่าทิ้งจีเนียน จีเนียนไปเองซะงั้น <laughs> ในเมื่อเรามีเพื่อนสนิทสองคนก็เรียกผิดเงี้ยเนาะอืมเดี๋ยวก็เรียกเฟสเดี๋ยวเรียกจีเนียน เดี๋ยวเรียกเฟสเป็นจีเนียนเดี๋ยวเรียกจีเนียนเป็นเฟสโอ้ เบสได้ยินมาบ่อยมากที่ฉันเรียกผิดเนี่ย ว้าย น่ากลัวจังเลยอ่ะ ไปที่สุดท้ายเลยละกันที่ผับอ่ะ ป่าความลับที่ผับ อ๋อมันมีอีกที่หนึ่งมันมีอีกที่หนึ่ง อย่าเพิ่งที่สุดท้ายนะมันยังไม่เยอะเท่าไหร่เฟสไม่ต้องไปแล้วเฟสเน็ตค้าง เอ้ยไม่ใช่เฟสดิ คนจีเนียนเออใช่ใช่ เฟสเน็ตค้างแน่นอนฉันเชื่อถ้าเฟสค้างเนี่ยก็คือนางเน็ตค้างนะ อ่ะเบสอยู่ไหนเนี่ยเบสอยู่ไหนฆ่าตัวตายมาเร็ว เดี๋ยว
ตายคารถเลย
โอ้โห
โอ้โห
มาห้องนี้เลย นี่ ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะทุกคน อ่ะ ในเมื่อเราไม่แน่ใจก็ไปดูที่บ้านกันเลย เบสมาสร้างบ้าน วาร์ปมาบ้านหลังที่เท่าไหร่ดี อ่าบ้านหลังนี้กัน หลังที่เท่าไหร่อ่ะ อ่ะ มันไม่มีอ่ะ จะรู้ไหมเนี่ยว่าหลังที่เท่าไหร่ อ่ะ มีคนมาด้วย ใครอ่ะ สวัสดีค่ะ เอาเขาสร้างแย่งฉันสร้างไม่เป็นไร อ่ะอ่ะมาบ้านหลังที่สิบแปดเบส บ้านฉันเอง หยุดหยุดใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าเพิ่งเข้า อ่ะความลับหลังนี้เราก็ได้พาไปดูเรียบร้อยแล้วนะในวันแม่อ่ะวันแม่ที่เราลงไปอ่ะเปิดสีเปิดสี ทุกคนก็อาจจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่หลังทีวีนะอ่ะ เรารวยเรารวยค่ะ เรารวย มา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 ทางนี้อ่ะ เปิดเปิด เธอเปิดไม่ได้ เธอไม่ใช่รูเมทฉัน อ่ะอ่ะโอเค
ก็จะเป็น
<laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไปแล้ว แล้วก็กดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไปแล้ว กระโดดหน่อยเบส ยูไปแล้ว